สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ 27 สิงหาคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม วันนี้ก็มาตามข่าวนะฮะ ความเคลื่อนไหวของทีมนะครับ ซึ่ง ก็มีทั้งบทสัมภาษณ์นะครับวินิซิอุสที่พูดถึงเอ็มบัปเป้นะครับว่า อยากให้สื่ออยากให้แฟนๆใจเย็นๆนะครับ คืออย่างที่บอกนะฮะโดนกระแสเล่นงานนะครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ว่าแบบโอ้โห2เกมแล้วยิงไม่ได้นะครับ วินิซิอุสบอกใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเขากันนะครับรวมไปถึงเด็กเก่าเก่าเลยอะนะครับ อย่างฮาเมสโรดริเกซนะครับตอนนี้กลับมาเล่นในลาลิก้าแล้วนะไปดูข่าวของเขาหน่อย ครั้งหนึ่งผมเชื่อว่านะเคยมีหลายๆคนต้องชอบเขามากๆด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตข่าวของฮาเมสกันหน่อยนะครับแล้วก็มีข่าวของทางบราฮิมดิอาซด้วยที่โหในเมื่อฟอร์มดีนะขอตำแหน่งได้ไหม ตัวจริงเนี่ยโอ้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะ ก็อีกประมาณกี่วันเนี่ยวันนี้วันอังคารใช่ไหมพุธพฤหัสนะครับ UCL จับฉลากนะครับ วันศุกร์ Madrid Talk on Friday นะครับคือ Madrid Talk เนี่ย ไม่ต้องสืบเลยนะครับคือคุยเรื่องUCL แน่นอนนะครับอันนี้ตกลงกับสมตัวยแล้วนะครับสรุปนะครับว่าจะเจอกับใครตอนนั้นคงรู้แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันวิเคราะห์กันนิดหน่อยอะไรแบบนั้นนะใน Madrid Talk on Friday วันศุกร์นะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอไปเริ่มที่ ข่าวของบราฮิมดิอาซกันก่อนนะครับก็เป็นการรายงานของ Diario AS สื่อ tier 2สเปนนะครับบอกว่าบราฮิมดิอาซนะครับต้องการลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดมากขึ้นแล้วก็เขาเนี่ยได้ส่งสัญญาณผ่านฟอร์มการเล่นของเขานะครับก็คือล่าสุดนี่แหละนะ ขณะที่เรอัลมาดริดยินดีและมีความสุขกับระดับการเล่นของบราฮิมนะครับผมแล้วก็บอกกับเขาด้วยว่าพัฒนาการเนี่ยดีเกินคาดนะ คือสโมสรไม่ได้ตั้งเป้าไว้สูงขนาดนี้แต่ ตอนนี้เนี่ยมันน่าหนักใจตรงที่ว่า แต่มันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจที่ดีนะผมคิดว่านะคือพัฒนาการวิธีการเล่น นะครับรวมถึงฟอร์มเขาเนี่ยก้าวกระโดดแต่ทุกคนสังเกตไหมพอบราฮิมลงมาเล่นเป็นตัวจริงอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขา ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนตอนที่ลงมาเป็น super sub อะ ตอนที่ลงมาเป็น super sub อะส่วนหนึ่งอันนี้พูดถึงตามรูปเกมจริงๆเนาะคือตอนที่ถูกเปลี่ยนลงมาเนี่ย นักเตะตัวจริงมันก็แบบเผา พลังงานของนักเตะฝั่งตรงข้ามไปสักพักแล้วนะครับบราฮิมลงมาก็ใส่พลังงานเต็มที่ นะครับก็บางทีคนก็วิ่งไม่ทันนะฮะกองหลังกองกลางก็วิ่งตามบราฮิมไม่ทันเพราะว่าโอ้โหมันพลังงานมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับอันนี้เข้าใจได้เลยนะ แล้ววิธีการเล่นของเขาก็เป็นเชิงแบบพวกวินิซิอุสพวกอะไรพวกนั้นด้วยนะครับผม แล้วถ้าหากเกิดแบบนี้ คือเขาเอาตรงๆพูดตรงๆนะเขาไม่ได้แบบโวยวายนะครับเขาไม่ได้แบบ ว่าแบบ เดือดร้อนนะผมจะเอาตัวจริงทำไมให้ตัวจริงผมออกไม่ใช่นะฮะคือเขาก็คิด เองว่าประมาณว่า ในเมื่อผมฟอร์มแบบนี้เนี่ยแล้วนักเตะตัวเจ็บมันก็มีอ่ะ ช่วงนี้ผมขอลงบ่อยๆได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่าอันเช่แฟร์นะ น่าจะให้โอกาสอยู่แหละนะครับแต่จะให้ลงตัวจริงไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่ะเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยบราฮิมถูกใส่ชื่อเป็นกองหน้านะ เป็นปีกนะครับคืออย่างฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ลงชื่อเป็นมิดฟิลด์ แต่คือเอาตรงนะ จะเลือกให้ลงตำแหน่งไหนมันไม่เกี่ยวหรอก แต่หมายถึงว่า โควต้าต้องคิดถึงตรงนี้ถ้าสมมุติเขาลงในโควต้าในตำแหน่งกองกลางเนี่ยนะครับหรือว่ากองหน้าเนี่ยที่เขาจะได้ลงเนี่ยมันต้องเลือกแค่หนึ่งตำแหน่งใช่ไหม คือแบบนี้ถ้าสมมุติเขาเลือกตำแหน่งลงกองกลางเป็นกลางรุกอะไรก็ช่างนะครับผม แล้ว เปลี่ยนตำแหน่งกองหน้ามันไม่มีแล้วนะครับมันเหลือแค่เอนริก แค่นั้นแหละนะครับ ส่วนกองกลางของเราเนี่ยที่มันมีตำแหน่งอยู่แล้วมันมีหลายคนนะแต่ล่าสุดมีข่าวของ ทางดานนี่เซบายอสนะครับที่ ไม่แน่นะครับไม่แน่แล้วนะ คือเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าอาจจะมีการย้ายเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ นะครับ แต่บราฮิมนะเอาจริงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเล่นเป็นปีกได้หมดนะครับเหมือนกับอาดากือแลนั่นแหละแต่อาดากือแลเนี่ยถูกใส่ชื่อนะฮะถูกใส่ชื่อมาเป็นกองกลางนะฮะกลางรุกเป็น box to box นั่นแหละ นะ ก็ผมว่า1 เดือนที่จูดเบลลิงแฮมเจ็บไปเนี่ย ได้เห็นบราฮิม เชื่อไหมผมว่าเกือบทุกเกม ผมเชื่อแบบนั้นแหละ นะเพราะว่าอะไรพอเปลี่ยนลงมานะ มันสร้าง Impact จริงว่ะแต่ไอตัวจริงเนี่ย ผมไม่ confirm ขนาดนั้นนะครับเพราะมันยังมีอาดากือแลที่นัดที่แล้วก็เป็นตัวจริงรวมถึงลูก้าโมริชพี่มดด้วย นะครับดานี่เซบายอสก็ยังไม่ได้ออกใช่ไหมรอออกเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ไม่ได้ออกก็ยังมีตำแหน่งสล็อตลงในตำแหน่งกองกลางนะฮะ นั่นแหละกองหน้า มันเปลี่ยนไม่ได้ไอ้เซตนี้นะครับ3คนนะวินิซิอุสโรดิโกเอ็มบัปเป้เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ นะฮะมันหมายถึงว่ามันสตาร์ทมันต้อง3คนนี้ก่อน จะให้บราฮิมมาเป็นตัวจริงอย่างไม่ได้ <laughs> นะครับหลังจากนั้นนั่นแหละแต่บางคนเชื่อไหมเชียร์บอกว่า คือเอาตรงนะตอนนี้ยังมีคนพูดนะว่าแบบโรดิโก้ลูกรักอันเช่ยังมีพูดแบบนี้อยู่เลยนะครับ ผมไปเห็นมาว่าแบบ คอมเมนต์ของแฟนๆต่างประเทศนะเขาบอกว่า ก็ให้บราฮิมลงตำแหน่งของโรดิโก้สิ มันก็ได้แต่หมายถึงว่าตัวจริงอ่ะคงไม่ได้ นะครับ อ่ะลองมาดูกันว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าที่บราฮิมจะได้ลงนะครับลงเกือบทุกเกมอ่ะแต่อาจจะเป็นตัวสำรองนะ โอเค แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวของทาง คนนี้ก็หน่อยนะเป็นอดีตนักเตะที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับฮาเมสโรดริเกซนะครับคือครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราซื้อมานะ กะเอามาเป็นตัวแทนของเมซุสเออร์ซิล แต่หมดยุคเออร์ซิลไปเขามาแทนจริงแต่แจ้งเกิดไม่ได้ว่ะ สุดท้ายปล่อยยืมนะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็ขายนะฮะเรียบร้อย <laughs> นะแต่ครั้งนี้นะครับพเนจรไปอยู่หลายทีมนะ สุดท้ายกลับมาที่ลาลิก้าด้วยวัย 33 ปี นะครับเป็นการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนนะครับบอกว่าฮาเมสโรดริเกสนะครับบรรลุข้อตกลงปากเปล่าแล้วกับราโยบาเยกาโนนะคะ โดยเป็นการเซ็นสัญญา 1 ปีพร้อมออปชั่นขยายอีก 1 ปีนะครับผมแล้วก็ฮาเมสเขาบอกว่าต้องการกลับมาสู่ลาลิก้านะอันนี้คือ จุดมุ่งหมายของเขาในวัย 33 นะครับ คือตอนนี้เนี่ย ทางโรมาโนบอกว่าขั้นตอนอย่างเป็นทางการเนี่ยเหลือแค่เซ็นเอกสารนะครับและการตรวจร่างกายเนี่ยจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าแต่ไปเห็นภาพล่าสุดสวมเสื้อแล้ว <laughs> นะฮะลองไปดูได้ใน IG ของฮาเมสโรดริเกสนะฮะสวมเสื้อเรียบร้อยนะครับผมก็ ย้ายมาแหละคือตอนที่โรมาโนออกข่าวเนี่ยคือประมาณว่าปากเปล่าใช่ไหมแต่อีกไม่กี่นาทีโรมาโนก็ here we go แล้วอะนะฮะก็เป็นนักเตะใหม่ของทางราโยบาเยกาโนอยู่ในเมืองมาดริดนี่แหละนะครับเจอแน่นอนนะดาร์บี้ซึ่ง ทีมไม้เบื่อไม้เมาของเราราโยบาเยกาโน ฤดูกาลที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิด ชนะไม่ได้เลยเสมออย่างเดียว นะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ พูดตรงๆนะครับคือตอนที่ฮาเมสย้ายมากับเราเนี่ยโอ้โหเอาตรงนะผมว่าราคาสูงมากนะครับ75ล้านยูโรนะตอนที่ซื้อมานะจากโมนาโกนะตอนนั้นดีกรีนะครับคือเป็น ดาวรุ่งที่ ตอนนี้เหมือนคล้ายๆแบบ เอ็มบัปเป้หมายถึงในยุคนั้นนะครับคือเฉิดฉายมากกับทีมชาติด้วยนะครับกับทีมชาติโคลัมเบียนะแล้วก็เล่นที่โมนาโกก็เป็นเดอะแบกด้วยเราซื้อมานะ75ล้านยูโรพอมาซื้อปุ๊บอยู่กับเรา2ปี โอ้โหคืออย่างที่ผมเคยพูด เมื่อหลายๆคลิปมาแล้วนะครับว่า มันเป็นยุคเปลี่ยนถ่ายกองนะไม่กองกลางรุกเบอร์10เนี่ยนะครับมันเป็นยุคที่เปลี่ยนจากเล่นเบอร์10เป็นเล่นเบอร์10กึ่ง false nine เป็นเล่นเบอร์10ที่สามารถเล่นเป็น box to box ได้โยกซ้ายโยกขวาได้ นะฮะ นั่นแหละเห็นเบอร์10สมัยนี้ไหมจูเบลลิงแฮม นะครับอาร์ดากูแลอะไรพวกนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ละแต่ตอนนั้นนะฮาเมสมันก็จะมาเป็นเบอร์10แบบ เมซุสโอซิลเลยแต่ว่าสามารถเล่นปีกได้แต่ไม่เร็วขนาดนั้น นะพอไม่เข้าแผน ย้ายออกไปอยู่กับไบเยิร์นก็ยืม ปีเดียวกลับมาเสร็จแล้วปุ๊บเรารอให้หมดสัญญาเสร็จแล้วก็ปล่อยให้กับทางถ้าจำไม่ผิดนะเอเวอร์ตันตอนนั้นอ่ะอันเช่คุมเอเวอร์ตันไปอยู่กับอันเช่ นะครับสุดท้ายก็ไปเรื่อยๆนะฮะ จำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ โอลิมปิกอสนะครับ อะไรอีกอ่ะโอ้โหหลายทีมมากซานโตส แล้วเอารายาน หลายทีมนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะได้เห็นฟอร์มแน่ๆนะครับแต่เกมคืนนี้เนี่ยอันนี้เหมือนจะมีบาซ่าแข่งกับราโยนะคืนนี้เนี่ยแต่ฮาเมสไม่ทันนะครับลงทะเบียนไม่ทันนะน่าจะเป็นเกมถัดไป นะครับ ก็เดี๋ยวได้เจอกันฮาเมสนะครับเด็กเก่าเราเนี่ยแหละแต่ก็ คือ พูดไม่ได้เต็มปากว่าเป็นนักเตะที่ ล้มเหลวอ่ะคือความล้มเหลวของเขามันไม่ได้แบบเสียหายมากเท่ากับเอเดนอาซานะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูฝีเท้ากับราโยแล้วกันนะครับและปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์เปิดใจของวินิซิอุสจูเนียร์นะ ที่ตอนนี้พูดถึงเอ็มบัปเป้นะครับตอนนี้สื่อหนักมากนะสื่อไปถามแบบ คือคุณเนี่ยพวกคุณเนี่ยเป็นกองหน้าที่ประสานงานกับเอ็มบัปเป้เนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยเข้ามาด้วยดีกรีที่เป็นแชมป์โลกเป็นแชมป์ลีกเอิงนะฮะเป็นดาวซันโวนะฮะเป็นแบบ world class แบบนี้แล้วตอนนี้ยังยิงไม่ได้เนี่ยวินิซิอุสคิดยังไงกันบ้างอะไรแบบนี้นะ สื่อที่ไปถามเนี่ยไปสัมภาษณ์ก็คือ CNN นะฮะสื่อใหญ่เหมือนกันนะ ฮะเขาบอกว่าไม่ใช่สิวินิซิอุสนะครับบอกกับ CNN ว่า ทีมตอนนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากแล้วก็มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว ตอนนี้เนี่ย การมาถึงของเอ็มบัปเป้ทุกคนต่างพูดกันว่า ใครจะหยุดเราได้นะจะหยุดยังไงแต่สำหรับเราเนี่ยเราต้องทุ่มเททุกอย่างในการฝึกซ้อมและพยายามทำความเข้าใจให้เร็วที่สุดนะครับอ่ะตอนนี้ไอ้อันทิ้งท้ายเนี่ย เหมือน ทางวินิซิอุสก็ยังรู้อยู่นะครับว่าเฮ้ยมันยังไม่เข้าขากันว่ะ มันต้องซ้อมกันให้หนักขึ้นซ้อมแท็กติกให้เข้าใจขึ้นเพื่อที่มันจะปรับจูน connect ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็วินนี่ยังพูดอีกว่านะครับผมชอบสไตล์การเล่นของเอ็มบัปเป้นะและก็ความจริงเนี่ยผมตื่นเต้นมาก กับสิ่งที่เขาทำได้ นะฮะแล้วก็สิ่งที่เขาเนี่ยสามารถทำกับเพื่อนร่วมทีมเขาอยู่ที่นี่ นะหลังจากที่เขาเนี่ยทำประตูได้มากมายกับทีมในฝรั่งเศสและก็คว้าแชมป์มามากมายด้วย และตอนนี้เนี่ยเขามาอยู่กับทีมที่เขาใฝ่ฝันแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้า <laughs> คืออันนี้จริงนะที่ผมไปแปลมาแล้วนะครับผมคือทางวินิซิอุสบอกว่าด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะสามารถทำประตูได้แน่นอน นะกับทีมเราเพราะว่าเขาทำแบบนี้เนี่ย กับฝรั่งเศสกับทีมต้นสังกัดเดิมของเขาและเขาจะให้อะไรกับเรามากกว่านั้น <laughs> คือ ผมว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้นเรื่อยๆแหละ สำหรับเพื่อนร่วมทีมกับเอ็มบัปเป้นะครับคือตอนนี้เนี่ย สื่อที่มันเล่นหนักมากอ่ะมันไม่ได้พูดถึงว่าเอ็มบัปเป้ตอนนี้ยังไม่พูดเลยนะว่าเอ็มบัปเป้จะยิงได้กี่ลูก มันเล่นกันว่าสื่อนะมันเล่นกันว่าแบบ เอ็มบัปเป้มันจะยิงได้เมื่อไหร่ ทั้งที่เอนริกลงเพียง10นาทียิงได้แล้วนะครับเปรียบเทียบแล้วนะฮะ ผมเลยคิดว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมันลงเป็นตัวจริงใช่ไหม ในเมื่อลงเป็นตัวจริงมันก็ต้องโดนแบบ โดนคู่แข่งอ่ะปิดทางการเล่นอยู่ตลอดเวลาประกบ3ประกบ4อย่างน้อยมี2คนที่ต้องประกบเอ็มบัปเป้ นะครับเราเห็นทุกเกมนะ3เกมแล้วใช่ไหมรวมถึงเกมซูเปอร์คัพนะแต่อย่างที่บอก ไอ้ทีมที่เราเจอในลีก มันรับล้อสวนรับลึกด้วยล้อสวนหมดเลยนะครับเอ็มบัปเป้เลย ทำอะไรไม่ค่อยได้สิ่งนี้แหละที่อันเช่ต้องไปปรับแก้นะฮะอีกอย่างหนึ่งคือการไม่มีพี่โทนี่เนี่ยมันก็เห็นผล ตรงที่ไม่มีใครแบบจ่าย killer pass งามๆแทงสวยๆเปิดบอล แม่นๆมันไม่มี มันก็ต้องอาศัยคนที่ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับวินิซิอุสก็ทำช่วงนี้นะเปิดบอลสวยๆแทงทะลุ โรดิโก้ก็ทำนะครับใครที่เล่นกองกลางก็ช่วยพยายามช่วยทำนะเพราะว่าตอนนี้มันต้องทดแทนความสามารถของพี่โทนี่แต่คงไม่เท่ากันสักคนแหละ นะไม่นานผมว่านะ ผม ขอฟันธงแล้วกัน นะขอฟันธงว่าไม่เกิน7เกมอ่ะเอ็มบัปเป้น่าจะยิงได้ว่ะ <laughs> นะไม่เกิน7เกมโอ้โห เอาแล้วเอาตัวเองไปลงสนามแล้ว เดี๋ยวทัวร์ลงอีก <laughs> นะไม่เป็นไรผมฟันธงไปแล้วไม่เกิน7เกมเอ็มบัปเป้น่าจะยิงได้ นะครับ อ่ะแล้วก็ไปดูแถมข่าวกันนิดหน่อยนะครับก็ session การฝึกซ้อมล่าสุดนะครับรูปแรกก็เป้เลย พวกกองหน้านะเกมถัดไปก็ลาสปามาสนะฮะ ผมรู้สึกว่าเกมต่อไปนี่พี่มดนะจะได้ลงเป็นตัวจริงนะ เอนดริก ดีไม่ดีนะเอนดริกน่าจะได้ลงเยอะขึ้นนะดีไม่ดีอ่ะแบบสมมติเอ็มบัปเป้ยังยิงไม่ได้ใช่ไหมสมมตินะยังยิงไม่ได้ อาจจะให้เอนดริกลงในนาทีที่ประมาณ70 60กว่าๆ70ไม่แน่นะเพราะว่านัดก่อนยิงได้เนาะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ